เอาละครับสำหรับวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารทีมชาติไทยนะครับต้องบอกเลยครับเดี๋ยวจะมีการประกาศรายชื่อช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับในการแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนั่นเองนะครับนี่คือโปรแกรมใหญ่โปรแกรมบิ๊กแมตช์นะครับสำหรับทีมชาติไทยทั้งสองนัดนะครับคือต้องบอกว่ามันมีความหมายสุดๆนะครับเพราะว่าทีมชาติไทยของเราพลาดไม่ได้แม้แต่นัดเดียวเลยนะครับต้องยอมรับจริงๆครับว่าการเล่นกับไต้หวันเนี่ยจะต้องเล่นภายใต้ความกดดันทั้งเกมในบ้านแล้วก็เกมที่เราจะต้องไปเยือนทีมชาติไต้หวันนั่นเองนะครับเพราะว่ามาซาทาดะ อิชิอิเนี่ยพลาดมาแล้วหนึ่งเกมในการเจอกับทางด้านของเติร์กเมนิสถานและเราแพ้เยอะด้วยแพ้ถึงสามประตูต่อหนึ่งนะครับงานนี้วันนี้ทุกท่านก็คงจะได้เห็นพ้องต้องกันและเห็นพร้อมกันแล้วครับว่า ยี่สิบสาม รายชื่อนักเตะทีมชาติไทยของเราจะมีใครบ้างนะครับเพื่อที่จะไปเก็บหกแต้มทางเหย้าและเยือนครับซึ่งต้องบอกแบบนี้นะครับว่าการคัดเลือกเนี่ยมันเป็นรอบที่ไม่มีทีมอันดับสองที่ดีที่สุดนะครับจะเอาทีมอันดับที่หนึ่งเท่านั้นเพื่อผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายนะครับซึ่งถ้ามาดูจากกลุ่มแล้วเนี่ยกลุ่ม เอ ครับฟิลิปปินส์เล่นสองนัดมีสี่แต้มเขาก็ต้องไปเบียดแย่งกับทางด้านของทาจิกิสถานที่มีสี่แต้มนะครับขณะเดียวกันครับกลุ่ม บี ครับเลบานอนบรูไนเยเมนภูฏานเนี่ยเลบานอนมีสี่แต้มแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นต่อนะเออมีแต้มนำอยู่นะครับแล้วก็เสมอกับเยเมนมาในขณะที่กลุ่ม ซี นะครับสิงคโปร์จากอาเซียนเนี่ยครับมีสี่แต้มเท่ากับฮ่องกงนะครับขณะที่บังคลาเทศและอินเดียมีแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นก็ลงสนามสองนัดถ้าดูแล้วจากสามกลุ่มเนี่ยมีสองทีมจากอาเซียนแล้วนะครับที่จะผ่านไปเข้าสู่รอบสุดท้ายของชิงแชมป์เอเชียส่วนกลุ่มของไทยครับกลุ่ม ดี เติร์กมีหกแต้มนะครับไทยมีแค่สามแต้มเท่าศรีลังกานี่แหละครับชี้ชะตาของจริงเราจะเป็นทีมที่สามไหมที่จะเป็นทีมจากอาเซียนเนี่ยที่สามารถผ่านเข้ารอบสุดท้ายนะครับเพราะว่าสองเกมนี้จะเป็นตัวบ่งชี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเติร์กพลาดเนี่ยเรามีสิทธิ์ไปลุ้นในนัดสุดท้ายกับเติร์กไงอันเนี้ยก็ต้องรอดูว่าเติร์กจะพลาดไหมในการเจอกับศรีลังกาสองนัดเพราะเราชนะศรีลังกาแค่ลูกเดียวเองนะเออมันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับกลุ่ม อี ครับซีเรียหกแต้มเมียนมาหกแต้มโอ้โหนี่ดูแล้วอาเซียนมาแรงมากนะครับอาเซียนเข้ารอบสุดท้ายหลายทีมนะกลุ่ม เอฟ อีกครับไม่เวียดนามก็มาเลเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าดูทรงแล้วเนี่ยนะอาจนะครับอาจจะมีถึงสี่ทีมด้วยกันนะหรือห้าทีมถ้ารวมไทยด้วยที่ได้เข้ารอบชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนะครับถ้าไทยไม่ได้ไปแล้วชาติอื่นไปหมดนี่อับอายแย่เลยนะครับฟิลิปปินส์ไป สิงคโปร์ก็ได้ไปนะครับแล้วที่สำคัญมาเลหรือเวียดนามไปหนึ่งทีมเป็นสามแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดพลิกล็อกขึ้นมาเมียนมาที่มีหกแต้มเท่าซีเรียได้ไปอีกโอ้โหสี่แต้มแล้วไทยไม่ได้ไปทีมเดียวนี่ผมบอกได้เลยครับว่างานเข้ามาซาทาดะ อิชิอิอย่างแท้จริงตอนนี้มีสื่ออย่างเวียดนามเนี่ยเขาก็ลงข่าวตีข่าวไว้แล้วนะครับว่าทีมชาติไทยได้รับแรงกระแทกหรือว่าความกดดันในเอเชียนคัพอย่างแท้จริงแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เนื่องจากประสบปัญหานะครับเรื่องของนักเตะมีอาการบาดเจ็บเยอะนะครับในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกครั้งนี้สุพนัทเหมือนตากองหน้าคนสำคัญตัวความหวังของทีมชาติไทยยืนยันว่าเจ็บเขาก็เลยตีข่าวว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นแรงกดดันที่อิชิอิเนี่ยจะขาดตัวทีเด็ดทีขาดนะครับที่จะสามารถเก็บชัยชนะในการเจอกับไต้หวันได้ทั้งสองเกมเลยนะครับเพราะว่าต้องพักถึงหนึ่งเดือนสุพนัทเหมือนตาครับเป็นความหวังที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับช้างศึกในชุดนี้นะครับอยู่ในฟอร์มที่ดีองค์ประกอบที่ดีนะครับร่างกายที่ดีแต่สุดท้ายก็ต้องมาเจ็บไปนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยทำให้ศักยภาพของทีมเนี่ยที่สื่ออาเซียนเขาตีข่าวเนี่ยนะครับว่ามัน drop ลงมันอ่อนแอลงอาจจะมีสุประชัยใจเด็ดเข้ามาแต่ปรเมศก็ไม่ค่อยได้ลงไงไปอยู่ญี่ปุ่นสุประโชคสารชาติผลงานโดยรวมของทีมก็ไม่ค่อยดีนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาได้ซึ่งตอนนี้ทำให้เราอยู่ภายใต้ความกดดันเพราะว่าแต้มตามหลังเติร์กเมนิสถานถึงสามแต้มด้วยกันแล้วสองแมตช์นี้เนี่ยก็ต้องเก็บชัยชนะให้ได้เพื่อไปลุ้นในนัดสุดท้ายทำให้สถานการณ์ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นอิชิอิครับสร้างความงุนงงสร้างความสับสนแล้วก็การตัดสินใจโดยที่ไม่เรียกธีราทรบุญมาทันธีรศิลป์แดงดาเข้ามาติดทีมชาติอันนี้สื่อเวียดนามนะเออต้องบอกว่าเวียดนามก็งงว่าทำไมไม่เอาธีราทรมาทำไมไม่เอาธีรศิลป์มานะครับเออสุพนัทก็มาไม่ได้แล้วคุณก็ยังไม่เลือกอันนี้ก็เลยมองว่าเป็นประเด็นที่ว่าการขาดหายไปของนักเตะเหล่านี้เนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่มันทำให้ทีมอ่อนแอลงไหมแทนที่จะเสริมความแข็งแกร่งมาอย่างน้อยใช้ใน สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับอันนี้ก็มองจากมุมมองภายนอกของสื่อต่างชาตินะครับแรงกดดันมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับมันจะหลีกเลี่ยงยังไงอะครับคือเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าอิชิอิ อยากจะสร้างทีมหรือว่าอยากจะทำผลงานของทีมชาติไทยให้มันดีจริงๆเนี่ยนะครับทุกคนก็อยากจะให้เป็นแบบนั้นสร้างทีมในระยะยาวเพื่อความแฟร์เนี่ยนะครับว่าฟุตบอลโลก สองพันสามสิบ ครั้งต่อไปนะครับเราจะได้ลุ้นมากกว่านี้อันนี้คือสิ่งที่เราอยากให้เกิดแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าครั้งนี้มันจะต้องไม่ได้ลุ้นไงนึกออกไหมมันอาจจะได้ลุ้นมันอาจจะดูดีต่อเนื่องเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอาจจะยังไม่ได้ไปไม่เป็นไรผลงานอาจจะยังไม่ดีถึงตอนนั้นแต่ว่ามันต้องเห็นทรงแต่ว่าเรียกได้ว่าตอนนี้มันไม่เห็นอะไรเลยไงนะครับแล้วเวลาของมาซาทาดะ อิชิก็จวนเจียนจวนเจียนแล้วนะครับเพราะว่าสุดท้ายถ้าไทยไม่ได้ไปรอบสุดท้ายในเอเชียนคัพมันมีผลเสียอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับแล้วทีมชาติไทยแฟนบอลไทยจะรับได้ไหม นะครับการแข่งขันครั้งนี้เราจะได้ไปเจอกับทีมใหญ่ๆได้ไปเจอกับทีมดีๆนะครับแต่ถ้าไม่ได้ไปโอกาสในการเล่นเกมใหญ่ๆโอกาสเจอทีมจากญี่ปุ่นเกาหลีเจอยอดทีมอิหร่านอาหรับอะไรแบบนี้เราจะไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเป็นสิ่งที่ทีมชาติไทยไม่ควรพลาดและมาซาทาดะ อิชิอิต้องดึงศักยภาพและทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้ไปรอบสุดท้ายให้จงได้นั่นเองนะครับไม่มีข้ออ้างและไม่มีเหตุผลอื่นๆที่ทีมชาติไทยจะไม่ได้ไปนั่นเองนะครับแต่ถ้าหากเรามาดูนะครับว่าทีมไหนเนี่ยที่ผ่านเข้ารอบไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีทีมหลักๆทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละครับนะฮะก็มีทั้งหมด สิบแปด ทีมเหลืออีก หก ทีมอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับว่ายังขาดอยู่นะครับจาก หก กลุ่มแล้วก็ต้องเป็นอันดับหนึ่งเท่านั้นด้วยไม่มีสองที่ดีที่สุดนะครับแล้วใน หก ทีมเนี่ยดันมีถึง สี่ ทีมที่เป็นอาเซียนจะได้เข้ารอบโคตรโหดเลยนะครับอ่ะสิบแปด ทีมนะครับมีซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพนะครับออสเตรเลียอิรักอิหร่านอุซเบกาตาร์นะครับเอ่อ ยู เอ อี นะฮะญี่ปุ่นเกาหลีนี่เห็นไหมครบทุกทีมเลยถ้าเราไม่ได้ไปเราไม่ได้เจอกับทีมพวกนี้เลยนะโอมานปาเลสไตน์บาเรนจอร์แดนจีนครับแล้วอินโดนีเซียก็ยังได้ไปนะครับเพราะว่าเขาเข้ารอบฟุตบอลโลกไงนะครับเกาหลีเหนือคูเวตคีร์กิสถานรวมแล้วเนี่ยโอ้โหอาเซียนไปทุกทีมยกเว้นไทยนี่ทุเรศเลยนะ <laughs> บอกเลยผมไม่อยากจะคิดนะไม่อยากจะคิดจริงๆแต่เอาเถอะนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าได้ไปแข่งขันคุณลองคิดดูนะครับว่าไอ้รอบสุดท้ายเนี่ยนะอันดับหนึ่งอันดับสองของแต่ละกลุ่มเนี่ยเข้ารอบมี ยี่สิบสี่ ทีมใช่ไหมเขาก็จะแบ่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไปนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด หก กลุ่มนะครับ A B C D E F เนี่ยหกกลุ่มนะครับเอา หนึ่ง สอง เข้ารอบแล้วยังมี สาม ที่ดีที่สุดเข้ารอบอีกอะคือถ้าไม่ได้ไปมึงโคตรพลาดครับบอกได้เลยว่าคุณมีโอกาสสร้างแต้มค่าสัมประสิทธิ์ขึ้นท็อปร้อยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าคุณขึ้นไปตรงนี้มันคูณ สี่สิบห้า คูณ สี่สิบ แต้มในการคิด FIFA Ranking แล้วถ้าทุกทีมไปหมดผมบอกได้เลยครับว่าหายนะของทีมชาติไทยใน FIFA World Ranking อาจจะรูดกาวลงมาแบบชนิดที่ว่าโดนอาเซียนแซงถึงทีมหรือสองทีมก็เป็นได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันแล้วกันนะว่าจะมีใครช่วยทีมชาติไทยไหมในครั้งนี้ถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม สาม ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ